สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาเซเว่นนะครับมาซื้อของครับนี่เป็น คุกกี้สุครีมวานิลาครับเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์แม่กิฟนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านนะครับก็ลุ้นมากว่าจะกลับบ้านไปถึงก่อนแม่กิฟหรือเปล่า นะครับ อยากไปถึงบ้านก่อนแม่กิฟนะครับจะได้ไปจัดเซอร์ไพรส์ให้นะครับ ขออย่าให้แม่กิฟกลับถึงบ้านเร็วก่อนเลยวันนี้เนาะ คิดว่าเราต้องถึงก่อนแน่นอนนะครับ อ่ะไปลองมาดูกัน ตอนนี้กำลังเลี้ยวรถเข้าบ้านนะครับหน้าปากซอย ลุ้นครับลุ้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ว่าแม่จะมาถึงก่อนหรือว่าเราจะมาถึงก่อนนะครับ
ใช่แล้ว แม่จะมาถึงก่อนหรือว่าเราจะมาถึงก่อนเฮ้ยมีไหมรถ
ไม่มี เรามาถึงก่อนนะครับเย้
ไม่มีทุกคนเรามาถึงก่อน
เย้ เย
เรามาถึง้ก่อนนะทุกคน มีโอกาสมีโอกาสทำเซอร์ไพรส์
เฮ้ย มีเสื้อใครไม่รู้ครับตาก
มีโอกาสทำเซอร์ไพรส์ครับวันนี้เรามาถึงก่อนโอเคเยี่ยมเลย
แต่วินว่าไม่น่าจะมีโอกาสแต่แม่ก็น่าจะกลับมาแล้ว
สุดยอดมาก เฮ้ยเดี๋ยวแม่ก็มาทีหลังเราทันอยู่แล้วครับ
ไม่เชื่อจะ
ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเข้ามาอยู่ในบ้านละแม่กิฟยังไม่มานะครับนี่เดี๋ยวเราจะมา เซอร์ไพรส์กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะทำอะไร อันนี้เป็นขนมที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับทุกคน ผมจะพยายามแกะ ให้มันดูเนียนๆที่สุด ดูซิว่าแกะยังไงโอ้ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะแกะได้นะครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา นะครับ ซ่อนไว้ในขนมนะครับ เซอร์ไพรส์แม่กิฟ เอาไว้ในนี้ คิดว่าไม่น่าจะเห็นนะ ทีนี้เรามาดูซิ ใส่ไว้ที่เดิม ใส่ไว้ที่เดิมครับปิดไว้ฟึบ ฟึบ อ่าถ้ามองมุมนี้เห็นอยู่นะครับ นี่เห็นอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แล้วเอาให้ น้องกิฟกินดูซินะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าตอนเปิดมาน้องกิฟจะรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้นะครับน้องกิฟก็ได้กลับมาถึงบ้านละ นะครับเดี๋ยวมาต้อนรับน้องกิฟกันนี่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เชิญเชิญวางของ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  วางของไว้ นี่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 มีอะไรให้กินมีอะไรให้กิน
โอ้โหยกก็ลบ
กินเลยกินเลย
ขนม
ใช่
ขนม
อืมแกกินแกกิน
ชูครีม เห็นแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอร่อย เขาบอกว่าอร่อย
อร่อยเนี่ย เห็นแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยมาก เนี่ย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 
นี
แล้วทริง่ แล้วกลับมาเลย
ดีใจไหมคะ ดีใจไหม
ดีเจค่ะทองของฉัน ปริงปริงสองบาท
สองอันนี้เลือกอันไหนครับ
เอานี้เอาไปเลย เอาไปเลย
อ้าวเฉยเลย สรุปนะครับทุกคน แม่กิฟรู้ครับ ก็เลยไปแอบถามว่าทำไมถึงรู้นะครับ เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีทำไมจะไม่รู้นะครับ แค่เข้ามาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มีการถ่ายกล้องด้วย แล้วก็มีขนมวางไว้ ก็เลยคิดในใจอยู่แล้วว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ ก็เลยเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จครับวันนี้ แต่เขาก็ดีใจมากๆนะครับ อ่า ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกับ GN Nunner คลิปหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย